อ๋อ สวัสดีครับผม โอ้โห ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้ พามาดูมาร์คทรีครับ SK 120 รุ่น 3 นะ ตัวนี้เป็น รถมาจาก บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับ เป็น boom arm พิเศษ คันนี้น่าจะ2 ปีแล้วมั้ง2 ปีหรือเปล่า ปี2 ปีนี่แหละ หรือว่าจะ2 ปีเข้า3 ปีไม่แน่ใจครับ แต่รถยังสวยอยู่เลยครับ โอ้ ตัวนี้ฮิตติดตลาดเลยพี่น้อง โอ้ เห็นแต่ช้างกิน <laughs> ดูครับช้างตัวนี้งวงยาวเลย โอ้ นี่ครับ โอ้ โอ้ยาวเฟื้อยเลยครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวโกบีครับ โดยส่วนมากแล้วสีนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ จริงๆแล้วก็จะมีพวก140ขึ้นไปเนาะ แต่ว่าตัวนี้มาร์คทรีครับ สั่งทำสีเขียวโกเบครับ ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองนะตัวนี้ โอ้กินกอไผ่แล้วครับพี่น้อง ไปไกลไม่ได้ครับโอ้ โอ้เล่นกอไผ่แล้วพี่น้องเอ้ย อันตรายเหมือนกันครับเล่นกอไผ่นี่ เหลี่ยมไม่ดีมีกระจกแตก <laughs> นี่ครับรถเล็กต้องมีวิธีการแงะครับ ไม่มีหลักเหลี่ยมนี่เอาลงยากเหมือนกันนะกอไผ่อันตรายครับถ้ามือสั้นๆนี่ ฟาดกระจกได้ง่ายๆครับ ตัวนี้ถือว่าคนหาใช้เยอะเหมือนกันครับ ก็จะมีคันหนึ่งคันเหลืองที่ รถคนรู้จักนี่แหละเขาขายไปแล้วครับขายไปบ้านกวดนี่แหละครับ คันนั้นก็ เป็นตัวอาร์มพิเศษเหมือนครับแต่ตัวนั้นเป็นสีเหลือง เป็นรถจากบางนาเหมือนกัน คันนั้นรู้สึกว่าจะออกก่อนนี้หรือเปล่า น่าจะออกก่อนตัวนี้นิดนึงครับน่าจะปีเดียวกันแหละไล่ๆกันครับคันนี้น่าจะ2 ปีกว่าๆนะ แต่รถยังสวยอยู่ครับโอ้ อ๋อเลาะแค่กิ่งออกครับไม่ได้เอาลงทั้งกอนะ เดี๋ยวมาดูเขาตักดินกันต่อครับ โอ้คันนี้กินหมูเลยเลยนี่ คันนี้กินหมูครับเทใกล้ๆเลยครับจ้อๆ เพราะว่าเทของเจ้าของเอง <laughs> รถอบตครับคันนี้บ่แม่นรถคนเลยนี่ ฮะ อีหยัง กระจก เป็นหยัง แห่หาให้นะ โอ้ยเมื่อกี้เอาไปตัดขายของห้างมันหัวหนึ่ง บ่บอกเนาะเสียเอามาให้ไหม เอาไปแล้วเอาไปลงหนองกีล่ะ เอาวัดขั้นเลยแล้ว โอ้ยบ่หูเนาะเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสิหามาให้ ฮะ อย่างนะ โอ้ยหมด เดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวสิหามาให้ บ่ฮู้เนาะเมื่อกี้เอาขึ้น12ล้อตัดขายของห้างล่ะ ล็อกกี้นี่แหละ แต่มันเป็นหัว10ล้อแม้แต่ว่ากระจกซ้ำกัน โอ้กระจกแคบแตกครับ ฮะ อย่างนะ มาแรงเป็นยัง อยู่บ้านนะ แต่อยู่บ้านนี่แหละ เบสยังอยู่บ้านได้ เอารถนี่นะ จอดไปบ้านยายใส่อยู่หนองแวงนะ อ๋อ ผู้ใดรถผู้ใดอยู่นี่ โอ้700,000เดี๋ยวค่อยไปเบิ้ง โอ้ยก็เลยบ่ได้เบิ้งแมคโคร โอ้ขุดสะสลบสะได้เลี่ยมเลยครับ เป็นรถบ้านเดียวกันกับ เชคริสนะแมคโครเนี่ย แต่คันนี้มาซื้อดินครับ รถ คนในบ้านญาติพี่น้องกัน ล็อกกี้ ขุดอยู่ใกล้ๆบ้านครับก็เลยแวะมาดู ดูครับดูขอบสระเขา ขนาด โอ้เลี่ยมเลยอะ เดิมทีแล้วตรงนี้เป็น พื้นที่ก็เขาลอกนานแล้วครับ เขาลอกทำนามาหลายปีแล้วแต่มันรกร้างครับมีแต่ต้นยูคา ก็เลยขุดสระตืมเลยครับ มันเป็นหน้าที่หกๆลึกๆจิกหน่อยครับขุดสระตืมเลย โอ้ ล็อกกี้ เชเละ ล็อกกี้เหลืองครับโอ้ย โอ้เอาฟันยาวสองกันสองเล่มข้างๆ บูมอาร์มวงกีอะไรยังสวยอยู่ครับ จริงๆแล้วรถ2 ปี 3 ปีสภาพนี้ก็ถือว่ายังสวยอยู่เลยครับ ดูแลดีๆใช้อีกยาวครับนี่ เมื่อก่อนรุ่นนี้ น่าจะซื้อมาประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้านประมาณนี้ครับ อันนี้ราคาน่าจะเป็นราคาที่เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้นะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าขึ้นหรือลง เป็นอาร์มพิเศษนะยาวเฟ้ยเลยครับมีอาร์ม2รู สวยงาม เต็มครับ เอาเดี๋ยวมาดูการแต่งขอบสระเขาครับ โอ้ ห้องเนียนจากข้างบนครับ โอ้ถือว่าขุดสระฝีมืออยู่นะนี่ ดูครับเอาให้เลี่ยมครับ นี่ เอาให้เลี่ยมครับ รถดำไม่มาจอดรอก็ไม่กดดันเท่าไหร่ครับแมคโครก็มีเวลา แต่งขอบสระไปนะครับ นี่จะได้สระออกมาสวยๆหน่อย แต่ก่อนก็เขาลอกทำนาครับ แต่ทีนี้มันใกล้กอไผ่ ทำนาอะไรนี่มีแต่ตอยูคาเต็มเลยก็เลย ขุดซะเลย รอแล้วครับทีนี้แมคโคร ได้พักผ่อนครับ รถดำมาเลยครับ อีซูซุเดก้า ถอยเอกถอยเอก โอ้ น่าจะไปเทไกลอยู่นะนี่กว่าจะมา แต่ก็ช่วงนี้ครับงานก็เริ่มเบาบางกันไปแล้วแหละ งานก็เริ่มจะเบาบางกันแล้วเพราะว่าเริ่มเข้าฤดูฝนครับ เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่ก็ จนมาถึงตอนนี้ก็ระยะเวลาน่าจะ 3-4 เดือนได้ก็ลุยกันเต็มที่ครับ งานก็งอกไม่ทัน เงินก็งอกไม่ทันเหมือนกัน <laughs> ช่วงหน้าแล้งก็โอ้ ผมกันเต็มที่เลยครับ ก็อีกหน่อยฝนลงก็จะได้จอดกันแล้วเป็นพวกแมคโครรถดำเนี่ยครับ ฝนลงทำไม่ได้ก็จอดแล้วพี่น้องเอ้ย งานหน้าฝนก็อย่างว่าแล้วครับวิ่งวิ่งก็วิ่งวิ่งจอดจอดอย่างว่าแหละ แต่ก็ถือว่าทุกวันนี้ใครมีงานทำก็ถือว่าโชคดีไปครับ ทุกวันนี้รถเยอะพี่น้องเอ้ย แมคโครก็เยอะรถดำก็เยอะ รถแต่ละคันโอ้ รถดำนี่ก็ต้องมีทุน หลายแสนนะกว่าจะออกได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาครับแต่ก็พากันซื้อซื้อจนว่า ปานนั้นก็ว่าเศรษฐกิจบ่ดี แต่ก็เงินเยอะครับใครมีเงินเยอะก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าน้ำมันแพงแบบนี้ก็น่าคิดอยู่นะพี่น้อง เอาเต็มไปเลยแล้วเป๊ะ โว้วยังไม่พอครับ แม่ โอ้ไปเลยลูกเป๊ะ โอ้จัดหนักจัดเต็ม ธรรมดาครับทุกวันนี้ใส่น้อยตกงาน ขนาดใส่หลายยังตกงานเลย <laughs> โอ้คุณสาได้สวยมากเลย เลี่ยมเลย อ้าวมาอีกแล้วรถอบต.มันเป็นรถค้นนะครับรถอบต.อบต.ที่ของกับนี่เห็นบ่มองค้วนๆอยู่นี่ ค่าคืบนี่ละคันแล้วแลนลัดกอไผ่ไปได้แล้วคือสิแลนลัดไปนี่ละคือ โอ้ ไปเทของตัวเองครับ รถบริษัทกำลังเห็นมา2 คัน โอ้ มือนิ่งมากเลยอะ ดูครับ โอ้กินจ่อๆครับวะคันนี้ผมก็พาไปซื้อมาจาก แถวๆนี่แหละเลาะๆบ้านครับ เอ้ย รถยางดีเนาะ อันนี้เฟืองท้ายฮีโน่แล้วนะ195เฟืองท้ายฮีโน่ข้างนอกดูไม่ค่อยสวยครับภายในสวยกิ๊บเลย สีไม่ค่อยสวยแค่นั้นเองนี้เครื่องดี แค่สีงาม FR ด้วย ซื้อมา ถึกๆนึงเนาะโอ้ยผมเสียดายมากเลยรถคันนี้ถ้าผมมีตังค์ผมซื้อไปแล้ว ซื้อมาไม่แพงเลยครับนี่ ดูภายนอกไม่สวยครับแต่ ไม่ภายในนี่เลี่ยมนะ ภายในสวยมาก คอนโซลเบาะเบอร์แอร์อะไรครบหมดครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยู่กับรถดิน2 ปีแล้วครับผมไม่ได้ขับ แต่ก็ขี้คร้านไหมพี่น้องมันอยู่โดนหลายมันก็อิ่มไหม อยู่นานมันก็อิ่มครับมันก็เปิด รำคาญ <laughs> น้ำมันแพงแบบนี้นี่โอ้น่าคิดอยู่ครับ วิ่งมันไม่ค่อยเหลือครับ ปกติน้ำมันไม่แพงขนาดนี้ก็ยัง ก็พอได้ใช้ครับ ทุกวันนี้รถเยอะ อาจจะมีการตัดราคาเกิดขึ้น น้ำมันก็แพงพี่น้องโอ้ ตอนนี้มีรถดำ2 คันนะนี่ คันนี้เป็นคันที่2ครับคันแรกก็จะเป็น NPR เดี๋ยวจะต่อ NPR ให้ดูอีกคันหนึ่งแต่งหล่อๆเลย เอาไว้ขับเล่นครับ เอาไว้ให้พี่เราให้ คนขับไมโครลงมาเมื่อกี้ครับบอกโอ้ดูทุกคลิปเลยสันโอ้ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันครับบ้านใกล้ๆกัน เต็มครับ เนี่ยครับ ยังดีเลยไหมรถคันนี้ไหม แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขายคืนหรือเปล่า บ่นให้ฟังนานแล้วครับผม ไปแล้วแมคโครไปไหนอีกแล้ว เรือ หรือป่าอีกแล้ว ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม เนาะ คลิปนี้บ่นเยอะแล้วเดี๋ยวรำคาญแค่นี้ก็รำคาญพอแรงแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ